ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark 3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark 3 Channel กันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันประจำวันที่ 13 มกราคมครับ ผ่านมาจะครึ่งเดือนแล้วนะครับ ตลาดหุ้นนี้ร่วงยับเลยทำเอาหลายคนแบบหวั่นมากๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ครับถ้าใครติดตามข่าวเนาะเราจะเห็นเลยนะครับว่านักวิเคราะห์หรือนักวางกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าตลาดหุ้นไทยครับยังไม่ได้จุดที่น่าสนใจเนาะทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยมองว่าถ้าจะมาลงทุนกับหุ้นไทยอาจจะต้องไปเล่นหุ้นนอก ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวของม้านะครับม้ามองว่าการเล่นหุ้นนอกเนี่ยเป็นโอกาสจริงๆเพราะว่าคือมัน rebound กลับมาได้ค่อนข้างเร็วกว่าตลาดหุ้นไทยเนาะหนึ่งคือ volume มันมีเยอะเนาะสองคือ story play มันหาง่าย นะครับแต่ครับการลงทุนกับหุ้นไทยเนี่ยมันก็มีจุดดีเหมือนกันนะสำหรับมาร์คนะครับก็คือตัวธุรกิจเองเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายครับ หาข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายคือติดตามข่าวสารติดตามนักวิเคราะห์นักคาดการณ์นักวางกลยุทธ์คือมันมีหลากหลายมากเลยอะที่จะต้องตามในแต่ละวันเนาะดังนั้นเนี่ยก็ลองเลือกเอาตามความเหมาะสมครับแต่ส่วนตัวเนี่ยมาร์คขอแนะนำเป็นหุ้นไทยเพราะว่ามือใหม่ส่วนใหญ่ครับลงทุนกับหุ้นไทยเนี่ยจะสามารถวางแผนได้ก่อนพอเรารู้พื้นฐานแล้วค่อยไปเล่นกับหุ้นนอกก็ไม่สายนั่นเองครับก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark T ด้วยโอเควันนี้เราไปดูซิว่าทำไมตลาดหุ้นถึงร่วงขนาดนี้ครับก็ในกรุงเทพธุรกิจครับเขาบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยปิดแบบตัวร่วงลงมา 1,354 ครับแต่ว่าก็จะมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ครับมูลค่าของตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างต่ำแล้ว นะครับมาในจุดต่ำสุดแบบในรอบ3ปี4ปีเลยนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ rebound ครับแต่การ rebound ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามาดูครับในหุ้นส่วนใหญ่ที่ลบเนี่ยจะเป็นหุ้นแบบเซ็ต50หมดเลยเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เซ็ต50ร่วงถ้าเซ็ต50ไม่ดีดกลับมันก็อาจจะทำให้กลับขึ้นไปได้ยากมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องติดตามเนาะว่าตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะครับก็จะมีอะไรตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐตัวเลขการส่งออกการลดอัตราดอกเบี้ยหรือแม้แต่ค่าเงินต่างๆไอ้พวกนี้เราต้องตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเมื่อเป็นทิศทางเชิงบวกช่วงนั้นแหละตลาดหุ้นจะกลับมาครับแล้วก็วางแผนเล่นได้ค่อนข้างง่าย เนาะแต่ว่าหุ้นปันผลมาร์คมองว่ามันก็ยังทำกำไรนะในส่วนตัวของมาร์คนะครับที่เทรดกันอยู่เนาะ พอเราเห็นแล้วว่ามันร่วงส่วนใหญ่ มีอะไรอีกล่ะที่ร่วงลงมาอีกครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้กลุ่มไอ้9ตัวที่เป็นท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนคาดการณ์นะครับในช่วงปลายปีที่จะฟื้นกลับขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วง high season แต่สุดท้ายครับมันหายซะทั้งนั้นนะเพื่อนๆมันหายไป 6% นะครับทำให้มาแบบร่วงยับเลยตั้งแต่ตัว A ลาวัน A W C Centel B A มิน AOT พวกเนี้ยกันละนาวร่วงกันละนาวเนาะ แต่ถ้าเรามามองครับในตัวธุรกิจมามองว่า มันก็ยังเป็นท่าทีที่ดีเหมือนกันนะ โอเค พอเราเห็นแล้วครับว่าข่าวเนี่ยมันมาในเชิงแบบลบๆ แต่มันก็จะมีการ rebound เนาะคราวนี้เราไปดูซิว่าภาพของตัวกราฟเนี่ยมันออกมาในทรงไหน มันพร้อมที่จะ rebound จริงหรือเปล่า ถ้าใครที่เห็นทรงกราฟและเราเห็นแล้วเนาะว่า area interest เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับในกรอบ 1,354 ดังนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาส rebound ไหมมี แต่ไอตัว area interest เนี่ยมันเกิดจากการคาดการณ์นะครับแล้วก็คำนวณยอดก่อนหน้านี้กับสูงสุดกับต่ำสุดที่ผ่านมาเนาะออกมาเป็นจุดที่น่าสนใจ แต่ถามว่าเมื่อมันย่อลงไป area interest มันจะปรับลงไปไหมมันจะปรับลงครับ เพราะว่ามันเอาผลของครั้งล่าสุดมาคำนวณด้วยนั่นเอง ถ้าเรามองแบบนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเรารู้เลยว่ามีโอกาสเด้งเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยตามต่อได้เลยครับ มาดูตัวหุ้นทีละตัวครับ ตัวแรกจะเป็นตัว NSL นะครับตัว NSL ครับแนวรับให้ไว้ที่ 30.5 นะ stop loss 26.75 และก็แนวต้านมองไว้ที่ 36.5 นั่นเองสำหรับตัว NSL RSI ย่อต่ำครับสำหรับตัวนี้เนาะใครที่ตามอยู่จะเห็นเลยว่าย่อต่ำดังนั้นเนี่ยย่อต่ำกว่าเส้นศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือน่าจะร่วงต่อนะครับน่าจะมีแรงย่อต่อเนาะก็ติดตามอย่างใกล้ชิดครับรอดูการวางแผนแล้วกันแต่ม้ามองว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่น่าสนใจแน่นอนถ้าตัวของ 7-Eleven หรือว่าตัว CPO ขยับไปต่อนะครับ อ่ะต่อมาครับตัว J Park โอ้โหเพื่อนบอกเอาหายไปหลายตัวเลยถูกไหมใช่ครับตัดออกไปเพียบตัว J Park เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 6.15 นะ Stop Loss อยู่ที่ 6 บาทนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 6.55 เนาะ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเพราะว่า volume มันหายไปค่อนข้างเยอะแต่มามองว่าตัวนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ น่าสนใจน่าวิเคราะห์เหมือนกันสำหรับตัว J Park นะครับเพราะว่าในตัวของบริการของเขาเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ในกลุ่มชานเมืองแก๊ง urban นะครับอ่ะ RSI นะครับตอนนี้ก็ย่อก็น่าจะย่อต่อเหมือนกันนะครับ โอเคมากันต่อที่โลจนะครับตัวโลจนะเนี่ยก่อนหน้านี้มาให้ไว้ที่เท่าไหร่ 6.15 ใช่ไหมหลายคนอาจจะจำได้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวโลจนะเนี่ยมาสนใจในราคาที่ต่ำกว่า6บาทอยู่แล้วมาพูดตลอดเนาะว่าต่ำกว่า6บาทเนี่ยมันน่าเฝ้ามากๆนะครับสำหรับตัวโลจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะวิ่งเห็นไหม วิ่งกันเป็น pattern เนี้ยวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยดังนั้นเนี่ยไอโซนนี้แหละครับเป็นโซนที่น่าสนใจมากสำหรับตัวโรจนะเนาะก็เหมาะสำหรับวางแผนเหมาะสำหรับการติดตาม Follow ไปสัก 1-2 week ก็มีโอกาสทำทรงกลับขึ้นมา เพราะอะไร เพราะตัวอมตะเองเนี่ยยังกลับตัวขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวโรจนะเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะดังนั้นเนี่ยก็ลุยกันต่อได้ RSI ต่ำแล้วครับนะต่ำกว่าต่ำชนเส้น 30 แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีแรง rebound กลับขึ้นมาได้เร็วกว่าตัวอื่นๆ นั่นเองครับ โอเค SJWD ครับสำหรับตัวนี้เนาะแนวรับที่ให้ไว้อยู่ที่ 9.7 ครับ แต่ตอนนี้มันวิ่งไปลงไปถึงตรง area interest แล้วนะครับ ก็ใกล้จุด stop loss มาก ๆ เลยเนาะใครที่จะมารับเล่นรอบนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าหลุด 8.9 แนะนำให้ cut ออกไปก่อน เพราะว่ามันจะหายไปเลยทั้ง pattern เนาะพอมันหายทั้ง pattern มันจะเล่นยากๆมากๆครับ เพราะอะไร เพราะคนที่วิเคราะห์ก็จะไม่รู้ว่าจะเอายังไง ส่วนคนที่เป็นมือใหม่ก็ไม่รู้จะเล่นแบบไหนดีเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ ก็ให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะสำหรับตัว SJWD ครับ เพราะมันเลยแนวรับมาแล้วเนาะ RSI ตอนนี้อยู่ในโซน 30 ครับ อยู่ในกรอบที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็วางแผนเล่นได้ไม่ยากเย็นอะไรครับ ต่อมาตัวเมกาครับ ตัวเมกาเนี่ยย่อลงมาที่โซน 33.75 และ stop loss อยู่ที่ 31.75 แล้วก็แนวต้าน 40 บาทครับ ตัวเมกามาก็ยังมองว่าเป็นตัวกึ่งกึ่งเทรนเหมือนกันนะ เพราะว่าในตัวยาหรือว่า เกี่ยวกับการแพทย์อ่ะมันก็ยังเป็นอะไรที่สามารถกลับมาอยู่ในเทรนด์ได้ไม่ยากเนาะแต่ช่วงซบเซากับตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าไม่เกิดวิกฤตขึ้นมาก่อน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องตามต่อครับ ในส่วนของงบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยก็ลองไปดูเพิ่มเติมเนาะอาจจะยังไม่พูดในคลิปนี้เนาะแต่เท่าที่มาดูเนี่ยมาถือว่ามันดีนะครับ RSI ยังเหนือเส้นศูนย์ครับ แสดงว่าการย่อตัวของเขาครั้งนี้ไม่ได้มีผลอะไร ดังนั้นตามต่อได้เลยครับ ต่อตัวนี้ครับตัว SVI ครับสำหรับตัว SVI เนี่ยเรียกว่าย่อลงมาค่อนข้างเยอะเนาะที่แบบต่ำกว่า 7.1 แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราวางแผนได้เลย แต่สิ่งที่ม้าสนใจม้าจะสนใจในโซน 6.5 นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าโซนนี้มันใกล้ Area Interest นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรที่ต้องแบบสนแบบระแวงเยอะเพราะ SVI เขาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว เป็น digital footprint นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลุยต่อได้ RSI ตอนนี้เป็นยังไงเอาไปส่องกันนิดนึง ต่ำกว่า0ครับเอ้ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยก็ย่อต่อไม่แปลกใจนะครับ ก็ลงมาโซน 30 ก็อาจจะอยู่ในจุดที่เป็น area interest ก็สามารถเป็นได้นะ เออ ก็ลองดูแล้วกันครับว่า เอ้ย มันจะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่าครับ ต่อมาเข้ามาเพิ่มครับตัวนี้ครับตัว BBIK นั่นเองหรือว่า Bluebik Group นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเทรนเหมือนกัน เพราะเขาทำเกี่ยวกับ IT ใช่ไหม เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้มันจะได้ส่งเกี่ยวกับพวก AI อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าจะมาช้ามาเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเรายังสามารถวางแผนต่อได้ วันนี้ดันทำทรงสวยสิครับ ลงมาในโซน Area Interest แล้วเด้งกลับขึ้นไปเลยเนาะคือมาร์คอาจจะไม่ได้มาแนะนำในวันพฤหัสศุกร์รอบที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าตัว BBIK เนี่ยมันติดมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่ Area Interest และ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับมันเป็นการดีดกลับขึ้นไปเนาะก็ ทันไม่ทันก็ไม่ว่ากัน แต่แนวรับที่ให้ไว้อยู่ที่ 36 ครับ Stop Loss 34.25 แล้วก็แนวต้าน 42.5 RSI ชนเส้น 30 นี่แหละที่เราวางและเราหากันอยู่ในโซนนี้นั่นเองครับ ทรงสวยมากๆตัวนี้นะครับ ถึงแม้หุ้นจะไม่ดีแต่ทรงมันก็น่าจะดีนะ ไปต่อครับ KTB ตัวนี้เอาจริงไม่มีจังหวะในการเข้าเลยเนาะแต่ว่ามาร์กเนี่ยซื้อมาตั้งแต่โซน 18 บาทนะครับ ต้องบอกว่าซื้อมายาวๆเลย เพราะว่า 1 คือมองโอกาสเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ เนื่องจาก ถึงแม้เนาะแต่ตัวรัฐบาลจะมีการปรับหรือเปลี่ยนแต่ในส่วนของนโยบายเนี่ยก็ยังมาเข้าในตัวของ KTB อยู่นะ ดังนั้นเนี่ย KTB เนี่ยมามองว่ามีการขยับต่อครับ แนวรับ 21.4 ครับ แต่มันชน area บนแล้ว ชนแนวต้านแล้ว มีโอกาสย่อมากกว่าไปต่อ แต่จะไม่มาแนะนำก็กระไรอยู่เนาะเพราะช่วงนี้เราหาหุ้นขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแหละ ถามว่าลงมาถึง 18 อีกไหมล่ะมาร์คก็อาจจะตอบได้เลยว่าน่าจะยากครับ เพราะว่าคือหลายตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยมันทำทรงแล้วมันก็กลับขึ้นมาก่อนเพื่อนเนาะแบงค์เนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยที่กลับมาก่อนเพื่อนนะครับส่งสัญญาณมาก่อนเพื่อนดังนั้นเนี่ยรอติดตามกลุ่มแบงก์ก็ดูได้นะRSI ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้จะเชิดเกิน 70 แล้วก็ต้อง play safe แล้วก็ระมัดระวัง แต่เอามาแนะนำกลัวพลาดนะ ต่อมาตัวเนอร์ครับ ตัวเนอร์เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 4.74 เนาะ แต่มันลงมาชนไปแล้วนะ ตอนนี้เปิดกระโดด ดังนั้นเนี่ยเรามาเล่นกันที่ bullish engulfing แท่งนี้ดีกว่า มีโอกาสย่อไหมล่ะมา มีแน่นอนครับ เพราะว่าคืนล่าสุดเขาย่อลงมาเนาะ stop loss ใช้ 4.4 ครับ แล้วก็แนวต้าน 5.1 ใช้ area แนวต้านบนไปเลย RSI ไปดูซิ RSI เชิดแรง มีย่อเบาๆ แล้วก็อาจจะกลับขึ้นไปได้เร็ว ดังนั้นเนี่ยก็วางแผนต่อแล้วก็ลุยต่อได้เลยครับ โอเค เรียกว่าครบถ้วนกระบวนการนะครับที่เอาเข้ามาเนาะก็มีหลายตัวที่เอาออกไป แล้วก็มีหลายตัวที่กลับเข้ามา คือหลักๆเนี่ยจะพยายามลงให้ทุกวันเนาะแต่บางทีลงไม่ทันนะครับ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยอาจจะวางแผนเป็นรอบๆแบบนี้ให้เพื่อนๆเนาะโอเค น่าจะครบถ้วนกระบวนการ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Mark 3 แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับ สวัสดีครับ